ละครสั้นเรื่องฉันเจอเพื่อนใหม่
ไปหาเพื่อนดีกว่า
นี่ทุกคนเราขอเพิ่มเพื่อนใหม่เข้ากลุ่มได้ไหม
ได้
ได้
เค
สวัสดีทุกคน
หวัด
หวัด
หวัดดี
ทุกคนอายุเท่าไหร่ชื่ออะไร
เราชื่อ Tiw อายุ 100 ปี
เราชื่อไออายุ 99 ปี
เราชื่อแคนข้าหน่อยคงรวยทองถวยแทนอายุ 101 ปี
เราชื่อบีมอายุ 97 ปี
นี่พวกเธอไปบ้านเราไหม
ไป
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 ตามมา นี่ไงทุกคนบ้านเรา
ว้าวสวยจัง
เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะ เราอาบน้ำเสร็จแล้ว
นี่ทุกคนเรากลับบ้านก่อนนะ นอนดีกว่า จบแล้วนะทุกคน